จะละเมถุนสังโยคอย่างไร กรุณาอธิบายแบบพิสดารค่ะโอ้โห อาตมาดู ปัญหาก็เป็นปึ้ง นี่จะจะสองโมงแต่ยังไปได้ถ้าเผื่อว่ายังไงไงเราลากกันไปถึงสี่โมงก็ยังได้วันนั้นถึงห้าโมงนะนะถ้าถึงสี่โมงนี่ยังอีกเวลาตั้งสองชั่วโมงอ้าวตกลงอธิบายพอสมควรได้นะ เมถุนสังโยคนี่สำคัญ นะ เรื่องของเมถุนนี่ก็คือการ มันยังทำปฏิกิริยาต่อกันในสิ่งสองสิ่งเมถุนแปลว่าสิ่งคู่ เมถุนแปลว่าสิ่งคู่ มันไม่เสร็จแล้วแล้วก็เป็นเดี่ยวไปเลยมันไม่ใช่ มันยังเป็นสิ่งคู่อยู่ นะเรียกว่าเมถุนยังไปจากนี้ปั๊บเสร็จไปเป็นไอ้นั่นจากไอ้นั้นปั๊บเสร็จไม่มันไม่เดี่ยวพอเดี่ยวปั๊บเสร็จปั๊บแล้วมันโดดเลยไม่มีอะไรรองรับเรียกว่าเดี่ยว นะ แต่เนี่ยกระโดดปั๊บยังมีน้ำรองกระโดดปั๊บยังมีนี่กระโดดปั๊บไม่มีที่ตกเลยเดี่ยว นี่ศูนย์นะเพราะฉะนั้นถ้าพอยังเกิดเมถุนยังมีสิ่งสิ่งสองสิ่งหรือมีปฏิกิริยาแห่งการรองการรับกันอยู่ นะสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าเมถุนสังโยคนะ ตั้งแต่หยาบหยาบก็เรื่องสมสู่นี่ไม่มีในเมถุนสังโยคเจ็ด เมถุนสังโยคเจ็ดนี่เป็นคำสอนที่ลึกขึ้นมากว่าการเสพสมสู่สม การเสพสมสู่สมเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วก็ขอผ่านว่าถ้าเลิกละลดได้แล้วก็ดีไม่ต้องมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่องผู้หญิงผู้ชายสมสู่เป็นผู้ที่รักษาพรหมจรรย์ แต่กระนั้นก็ตามมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งละเอียดอยู่ในเรื่องของเมถุนสังโยคคือข้อที่หนึ่ง เราไม่ได้อย่าง สมมุติว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง เราไม่ได้สมสู่กันแล้วเรารักษาพรหมจรรย์แล้ว แต่ถ้าเราก็ยังยินดีในการแตะการต้องการนวดการเฟ้นการสัมผัสเสียดสีอะไรกันอยู่นะอย่างนี้ยังไม่พ้นเมถุนสังโยคข้อที่หนึ่ง ฟังให้ดีนะ ยังมีการแหมยังสัมผัสเสียดสีนวดเฟ้นยิ่งที่จำเพาะ ยิ่งที่สมมุติ เนี่ยยิ่งชัดใหญ่เลย แม้ไม่สมมุติยังจะต้องสัมผัสเสียดสีนวดฟันนวดเฟ้นอะไรกันอยู่นี่ข้อที่หนึ่งเลยยังไม่พ้นเมถุนสังโยค ข้อนี้ข้อที่หนึ่งนี่ยังหยาบแล้วมันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฟังดีๆเจ็ดข้อเมถุนสังโยคนี่จะพ้นเมถุนสังโยค เอาเหตุผลซะก่อนจะทำยังไงวิธีการปฏิบัติก็ ก็ใช้หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกอย่างและสังวรสำรวมอินทรีย์ทั้งหกอะไรต่ออะไรนี่อาตมาจะพูดเติมทีหลังนะ ข้อที่สองเมถุนสังโยคข้อที่สองแม้จะพ้นการนวดฟันนวดเฟ้นแตะต้องสัมผัส เขาเข้าคลึงกันแล้ว คือไม่ได้สมสู่อย่างอย่างนั้นจริงแต่ยังมีอย่างนี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยแต่เอาทีนี้ข้อที่สองพ้นอันนี้แล้วก็ตาม อาจจะไม่ไป นวดฟันเข้าคลึงสัมผัสแตะต้องอะไรกันแล้ว แต่ก็ยังชอบฟังเสียงคุยเสียงพูดพูดกันไปชอเลาะกันไปอะไรกันไปอยู่เรื่อยๆนี้ก็ยังเป็นเมถุน ข้อที่สอง นะ ฟังให้ดีนะยังมีไคลแม็กซ์ยังอิ่มหนำสำราญในเมถุนได้อยู่ ยังไม่ขาดสิ้น นะ ยังไม่ขาด นี่มันละเอียดนะธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ายิ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคู่ ระวังยังมีเรื่องอยู่งั้นแหละไม่ได้อะไรก็ได้พูดได้คุยชอเลาะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรกันแม้คนที่มันชอบกันนี่นะมันคุยกันได้ไม่รู้จักมันเรื่องอะไรบ้าง หูยสารพัดคุยได้เป็น หลายวันไม่ใช่วันเดียว คุยกันจริงเลยหลายวันเลยนะไอ้วันเดียวนั้นน้อยไป คุยกันยังมีเรื่องไอ้โน่นไอ้นี่ชอเลาะกันอยู่อย่างนั้นน่ะถึงแม้คุณจะไม่ได้ชอเลาะกันมากมายขอให้ได้ชอเลาะกันพอนิดพอหน่อยก็บำบัดอารมณ์ไคลแม็กซ์ สมใจสำเร็จเมถุนได้แค่นี้ก็เป็นของที่เรียกว่าแม่มันนิดมันหน่อยลงไปแล้วนะทำไมมันทิ้งไม่ได้ไอ้ที่มันยังติดเป็นฝิ่นอยู่มันทิ้งไม่ได้จริงๆต้องเรียนรู้นะว่าเรายังมีอาการนี้ไหม นะนี่ก็ข้อสอง อ่ะก็ยิ่งละเอียดขึ้นมาข้อหนึ่งนั้นยังถึงขนาดต้องนวดต้องฟันต้องถึงแตะเนื้อเนื้อต้องตัวต้องได้ เคล้นคลึงอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆถึงจะเกิดไคลแม็กซ์สมสำเร็จ ใจอะไรนั่นก็หยาบกว่าข้อสองนี่ละเอียดขึ้นมาแล้วได้ยินแต่เสียงพูด ชอเลาะชอเลอะอะไรกันอย่างโน้นอย่างนี้อยู่นะ เราก็ยังติดเราก็ยังมีอาการอย่างนี้สังเกตตัวเองอ่าน และพยายามทำให้ละเอียดขึ้นละเว้นละหลุดพ้นให้ละเอียดขึ้น ข้อที่สาม ตอนนี้ยิ่ง ห่างกว่านั้นอีก ได้ฟาดเนตรกันเท่านั้นก็สำเร็จความใคร่ได้ แหมพอได้สบสายตากันวันหนึ่งครั้งอ่าเสร็จ สำเร็จความใคร่ทางตาข้อที่สาม พระพุทธเจ้านี่ละเอียดจริงๆและจริงด้วยนะจะบอกให้ไม่เราได้ได้เห็นเท่านั้นแหละฟาดเนตรกันเป๊กเสร็จแล้ว เกิดสำเร็จความใคร่ได้เกิดเป็นเมถุนสังโยคข้อที่สามนะยังจะต้องได้เห็นกันอยู่นะยิ่งได้ฟาดเนตรกันแล้วยิ่งเป็นจุดเลยโอ้ยังมี มีเชื้อมีอะไรกันอยู่เป็นสังโยชน์สังโยคเมถุนสังโยคของตัวเองอยู่ ก็ให้รู้ตัวเองแล้วบอกว่าเรายังเป็นอาการยังมีจิตใจต้องมีอารมณ์ใฝ่หาและเป็นไปได้ถึงปานชนีอยู่หรือไม่ สังเกตตัวเองอ่านตัวเองอ่า นี่ข้อที่สามข้อที่สี่ตัวนี้ ละเอียดขึ้นไปอีก เกี่ยวกับวกเข้าไปกับหาทางเสียงอีก แม้ไม่ได้ยินเสียงฉอเลาะหรอก แววได้ยินเสียงเขาเท่านั้นเสียงผ่านกำแพงผ่านรั้วผ่านอะไรมาได้ยินมาแม้จะไม่ใช่เสียงฉอเลาะเสียงร้องไห้ของเธอก็สำเร็จ นี่มันยิ่งกว่าว่าไม่ได้เห็นหน้าเธอเห็นผ้านุ่งเธอก็สบายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเหลือกำลังกินจริงๆนะ นี่มันละเอียดปานนี้นะมันละเอียดปานนี้เหลือเชื้อเล็กๆน้อยๆเศษย่อยหรือป่านนี้พระพุทธเจ้าท่านให้พิจารณาเรายังเกี่ยวเกาะเรายังมีสัมพันธ์นะระวังนะแม้แต่แค่ไม่ได้ยินเสียงของเธอฉอเลาะออดอ้อนซึ่งเป็นทางราคะไม่ต้องราคะได้ยินของเสียงของเธอก็แล้วกันเสียงของเธอธรรมดาหรือยิ่งกว่านั้นแม้แต่เสียงร้องไห้ของเธอซึ่งไม่ไม่น่าชื่นใจอะไรก็ชื่นใจได้ สำเร็จได้พอใจได้ ได้เหมือนกับถุนฝิ่นไปได้ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจริงๆนะมนุษย์นะ เพราะฉะนั้นในระดับที่สี่เนี่ยละเอียดขึ้นไปอีกแล้ว ระดับที่ห้า ทีนี้ ในระดับที่ห้าทีนี้ไม่ต้องแล้วทีนี้ ไม่ต้องเกี่ยวกับตัวกับตนแล้วจะได้ยินเสียงเธอจะได้ฟาดเนตรจะได้อะไรจะได้สัมผัสไม่ต้องแล้วนั่งระลึกอดีตถึงเธอเอาเองเลยแม่ฝันเอาเองเลยตอนนี้สบายมากยังมีอยู่ ระวังเรานึกว่าเราขาดแล้วนะเนี่ยเราไม่เห็นหน้าก็ได้ว่าไม่ได้ยินเสียงร้องห่มร้องไห้ก็ได้อ่าแต่เราก็ยังระลึกถึงเธอระลึกถึงเขายังมีเรื่องสมใจเพราะแต่แค่เสพรสทางฝันอดีตหรือระลึกถึงเอาก็ได้ นี่ก็เป็นได้จริงๆเป็นตัณหาในภพ ยังอยู่ในภพละไม่ต้องเกี่ยวข้องกับตัวนอกแล้วตอนนี้อ่าไอ้นี่ยิ่งหนัก ฟังดีๆนะไปทางลึกซึ้งมันยิ่งหนักขึ้นเลยนะไอ้นี่ไม่หนักไม่หนาของตัวเองแต่อาการมันหนัก มันไม่หนักไม่หนาในการที่จะต้องมีตัวมีตนมีคู่มีส่วนอะไรอีกเลยนะแต่อาการมันโอ้โหหนักใหญ่เลยตอนนี้เล่นเอาทางในเลย แล้วนั่งฝันเอาเองฝันเมื่อไหร่ก็ได้ระลึกเอาเมื่อไหร่ก็ได้คิดนึกเอาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเอาได้ แม้ยังมีจิตใจอาลัยอาวรณ์นึกถึงระริกระรีกันอยู่ในจิตในใจอย่างนี้ก็ยังเป็นเมถุนธรรมระดับที่ห้า ต้องล้างละจิตใจให้ออกอ่อนจางจนกระทั่งไม่มานั่งนึกถึงอีกไม่มานั่งอาลัยไม่มานั่งอาวรณ์พิจารณาด้วยสัจธรรมนี่แหละด้วยวิปัสสนาธุระด้วยสมถธุระนี่แหละ กดข่มหรือว่าสลัดหลุดปล่อยปลดปล่อยให้ได้หรือพิจารณาด้วยปัญญาให้เรื่องปัญญาให้เห็นเหตุเห็นผลเอ๊ะเรานี่บ้าหยาบหยาบตื้นๆก็ทำมาได้หมดแล้วยังมาติ้งต่องอะไรอยู่อีกยังมาอะไรอาวรณ์บ้าอาตมาถือว่าพวกที่จะหลงไหลอยู่กับอดีตหรือเรื่องนึกเรื่องคิดอยู่นี่เป็นพวกขยำขี้ ก็ขี้ของทิ้งหลุดออกไปแล้วแล้วจะอุตส่าห์ไปเอามาขยำไอ้โง่ตาย พวกขยำขี้ นะของมันตัดได้บ้างแล้วนะโอ้โหหลุดไปตั้งตัวตั้งส่วนหยาบได้หมดแล้วน้อยยังไปนั่งเอามาอร่อยอร่อยอะไรอาวรณ์ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่อะไรเรียกว่าขยำขี้ นะเป็นพวกที่ไม่รู้ความจริงพิจารณานี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาตมาบอกในหลักการ พิจารณาในการที่จะหลุดล้างละได้อย่างไรนะเนี่ยอาตมาก็พูดวิธีการหรือพูดพูดถึงเรื่องอะไรอะไรผสมผสานไปบ้าง ทีนี้ในข้อที่หก ในข้อที่หกตอนนี้ จิตใจของเราก็ไม่อาลัยอาวรณ์แล้วตอนนี้คนคนที่มันสงบระงับได้แล้ว ไม่ต้องมานั่งอดีตอีก แม้แต่ ไอ้หยาบๆคล้ายๆหมด จิตใจก็ไม่ได้ระลึกมานั่งระลึกถึงมันต้องมาคิดมานึกอะไรอาวรณ์เอาแล้ว แต่กันนั้นก็ตาม ถ้าเผื่อว่ามาสัมผัส เห็น บุตรขหบดีตัวขหบดีเต็มไปด้วยเบญจกามคุณเต็มไปด้วยเครื่องอะไรที่มันยั่วยวนมันอะไรอะไรเนี่ยเราก็เกิดจิต เป็นได้อีก นะ นึกว่าลืมแล้วนึกว่าอะไรแล้วเป็นแต่เพียงไปถูกกระแทกกระเทือนตอนนี้ ถูกกระแทกกระเทือน จากสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่จะพ้นเมถุนสังโยคจริงๆเนี่ยมันต้องมีการกระทบมันต้องมีการสัมผัสมันถูกกระแทกกระเทือนเราก็ไม่หวั่นไหวเราก็ไม่มีเมถุนจริงๆไม่ต้องไปไม่ต้องไปตั้งใจนะ อยู่กันธรรมชาติอยู่กันตามที่ว่าเราอย่างเงี้ยมันก็เห็นก็สัมผัสเดี๋ยวบุตรคหบดีก็หมายความว่าคนที่เขามีฤทธิ์แรงในการปรุงกามในปรุงแบบเรื่องโลกอะไรอะไรมาให้เราสัมผัสแต่ต้องเราสัมผัสแต่ต้องแล้วเราก็ ยังมีอาการมีอารมณ์อยู่ได้นั่นก็เรียกว่ายังไม่พ้นเมถุนระดับที่หก ไม่แล้วจะให้นึกอะไรอาวรณ์จะมีไอ้อย่างหยาบตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าก็ไม่แล้ว ขนาดนี้ก็หมายความว่าปัจจุบันธรรมและเราเองเราก็พ่ายแพ้ต่อ สิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยที่ยั่วยวนกระทุ้งกระแทกเรา มันแรงประมาณหนึ่งก็ถึงเทียบพระพุทธเจ้าถึงเทียบว่า ขหบดีหรือบุตรขหบดีหมายความว่าเป็นพวกที่บำรุงที่ ที่เป็นผู้ที่บำเรอกามหรือเป็นผู้ที่ อบร่ำไปด้วยเบญจกามคุณแล้วมาสัมผัสเราก็อ่อนแอเราก็เกิดจิตอะไรขึ้นมาได้ นี่เราต้องแข็งแรงจริงๆเลยต้องเหนียวแน่นแม้แต่ประจันประจนกับไอ้สิ่งที่เป็นเหตุแห่งกามเชื้อแห่งกามจะมอมเมาหรือยั่วยวนหรือว่าอารามอาลามายังไง เฉยได้ถ้ายังไม่เฉยก็ยังคือยังไม่พ้นเมถุนสังโยคข้อที่หก ปานชนี อ่า นี่มันถึงกับขนาดที่เรียกว่า ท้าทายหรือว่าสัมผัสสัมพันธ์แล้วเราก็ไม่กระเทือนไม่กระแทกเลย นะ ทีนี้ข้อที่เจ็ดนั้นน่ะในสำนวนท่านบอกว่าแม้แต่จะ ทำอะไรก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามเพื่อที่จะเกิดเป็น เทพดาหรือเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ก็ยังเป็นเมถุนข้อที่เจ็ด อันนี้ก็หมายความว่ายังยังมีความเกิดไม่สุดสิ้น เพราะฉะนั้นแม้คุณจะทำอะไรได้ดีเป็นเทวดาหรือเป็นเทพดาโดยจิตใจของคุณก็ยังมีที่ไปเชื่อมต่อยกตัวอย่างเช่น เราทำเสร็จแล้วเราจะได้ไปเกิดกับพระเจ้าไปอยู่กับพระเจ้า หรือว่าตอนทำเราจะได้ไปเป็นหรือแม้แต่อย่างโพธิสัตว์ก็ยังเรียกว่ายังไม่พ้นเมถุนสังโยคเราจะไปเกิดเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็จะได้มาเกิดใหม่บำเพ็ญธรรมเพิ่มขึ้นอีกเพื่อที่จะเป็น พระพุทธเจ้าอย่างนี้เราก็ยังถือว่ายังไม่หมดความเกิดยังมีเมถุนยังมีที่รับ ยังมีที่เกิดใหม่ ยังไม่สิ้นสิ้นสุดเพราะเมถุนสังโยคเนี่ยละเอียดละออมาก นะละเอียดละออมากแม้จะทำดีแล้วเราก็ยังไม่ดับอัตตาเป็นเทพดาเป็นเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดก็ได้เสร็จแล้วเราจะไปเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันกับเทพเทพพระเทพเจ้าหรือกอด อันนี้ก็ยังไม่พ้นเมถุนสังโยคข้อที่เจ็ด นะพระพุทธเจ้าอรหัตผลดับศูนย์จริงๆแล้วแม้แต่การจะเกิดอีกก็ต้องศูนย์เพราะพระโพธิสัตว์ยังถือว่ายังมีเมถุนสังโยคข้อที่เจ็ดอยู่ คือยัง รักษาการเป็นผู้ที่รักษาความดีเป็นเทวะทำดีเพราะศาสนาอื่นทุกศาสนา ยังทำความดีเพื่อความดีทำถวายพระเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้าไปอยู่กับพระเจ้าอยู่ทั้งสิ้น ยังไม่หมดอัตภาพยังไม่หมดเมถุนสังโยคข้อสุดท้าย ศาสนาพุทธเลิกข้อสุดท้ายได้เมื่อพ้นแล้วเมื่อเราเองจะเป็นอรหันต์เราก็ถอดถอนสุดเลย ไม่เข้าใจให้ชัดเลยว่าเราถอดถอนได้จิตจะต้องไปเป็นไอ้นู่นไอ้นี่มีไอ้นู่นนี่เผื่อไอ้นู่นไอ้นี่อีกไปเกิดอีกอะไรอีกไม่มี หมดเมถุนอย่างละเอียดสุด นี่คือเมถุนสังโยชน์เจ็ดประการ อ่าก็คิดว่าไม่พิสดารเท่าไหร่เพราะเราเคยอธิบายไว้ถามไทยหาดูเทปมีอาตมาบรรยายละเอียดละออพิสดารไว้มีอยู่นะอันนี้ไม่ละเอียดละออเท่าไหร่แต่คิดว่าก็คงพอสมควรสำหรับกาละนี้ที่อธิบายนะ วิธีการจะลดละยังไงอาการลดละเมถุนสังโยชน์ก็ต้องพิจารณาเห็นความจริงเลยว่าเรายังมีสภาพที่ยังมีอาการอารมณ์อย่างนั้นอย่างนั้นอยู่นั้น รากฐานการปฏิบัติก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสัมผัสอะไรแล้วก็จะให้เกิดทำเป็นแบบให้มันเข้าหาทางหลักฌาน ให้เป็นฌานให้เป็นการถ้ารู้ยินดีเป็นราคะ ไม่ยินดีก็เป็นโทสะ พยายามพิจารณามันยินดีมากก็เป็นราคะแรงเป็นอภิชาวิสมะโลภะถ้าไม่ยินดีมันกลับกลายเป็นอีกทิศหนึ่งคือผลักไส รุนแรงเกลียดชังหนักๆเข้าก็ยิ่งเป็นพยาบาทอาฆาตลำบาก นะเราก็ต้องทำใจให้ปลดปล่อยจางคลายออกมาทำจริงๆในความหมายที่อาตมาพูดนี่ต้องรู้อาการจิตเรียกว่ารู้รูปรู้นามแล้วก็ต้องพยายามหาวิธีการลดละจางคลายลงด้วยหลักสมถธุระและวิปัสสนาธุระนั่นแหละอีกตามเดิม แล้วมันจะจางคลายเห็นเหตุเห็นผลที่จริงแล้ว มันจางคลายแล้วทีนี้แล้วมัน มันถาวรมันมีประสิทธิภาพสูงจะเอาอะไรลวงๆเลิกเลิกมันชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่ถาวรและมันไม่มีประสิทธิภาพสูงนะมันไม่หมดนะอันนี้ก็ขอเติมในการที่จะทำอย่างไรในการหมดเมถุนสังโยชน์ทุกขั้นทุกขั้นตอน ทุกฐานทุกขั้นที่มันมีอยู่เหลือเท่าไหร่ก็ต้องพิจารณาต้องรู้ตัวรู้ตนให้ได้แล้วก็เลิกโดยวิปัสสนาธุระและสมถธุระสองส่วนอุดหนุนกันหรือช่วยเหลือกัน